สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ เราก็มาเก็บฝรั่ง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  สุกแล้วเอาเก็บมาแม่
ไป
เก็บฝรั่งอ่ะ โอ้คู่แฝดดูโอ ดูดอกฝรั่ง สวยนะ เอาไหนล่ะ โอ้นี่ไงดอกฝรั่งก็สวยนะ คู่แฝดดูโอ ต้นเล็กๆปลูกได้2 ปี นี่ก็มีห่อเนี่ยต้องห่ออีกแล้วเนี่ย นี่ต้องห่อแล้วต้องห่อแล้วเนี่ย อันนี้เน่าพี่น้องเก็บไม่ทันเน่าเลย อันนี้เน่าเก็บไม่ทันอันนี้ยังโอเคอยู่ขาวเจ๊อะอยู่ ตัดนะคะพี่น้อง เก็บแล้ว เกือบเน่า
โอ้ยหมดขึ้นกัน แข็งอยู่
แข็งอยู่ใช่ไหม ยังแข็งอยู่ยังใช้ได้อยู่เอาลูกนี้ โอ้ใหญ่มากเลยพี่น้อง ได้ไข่หมักมัน เอาใหญ่ๆมาให้จักหนึ่งในเด้อ ข้าวหลัง ดู ต้นเลย ฝรั่งฝรั่งโอ้ลูกใหญ่มาก3 ลูกโล3 ลูกโลพี่น้อง
ยังบ่ได้
เอาเลยได้แล้ว
นะ
ได้แล้ว 2 ลูกเลย2 ลูกนี้ได้อีก2 ลูกนี้ยังไม่ได้ โอ้ยลูกนั้นไม่ได้ห่อเลยเห็นไหมนะ
ต้นมันแล้วบ่ได้ห่อหาพวกหน่วยเน่าหมด
ป่ามันรก
ห่อบ่ห่อว่าท่านมันใหญ่กว่า
ป่ามันรก เข้ามาไม่ถึง
มันใหญ่แล้วเรียกว่าห่อ
โอ้ได้โลนึงเลย พี่น้อง นี่ยังไม่เขียวยังไม่ขาวเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไร มันได้โลนึง ได้ละโลนึงพี่น้อง
อืม
จูนพูนจูนพูน
ยัง ต้นนี้
เดี๋ยวไปดูต้นนี้เลย ต้นนี้สิ
นี่มันบ่เน่า
เครือนี้ก็ไม่เอาออก
พอห่อ
นี่ลูกนี้ได้ไหม มันพอห่อแล้วตัวนี้ เนี่ยลูกนี้นี่
ได้เลยลูก
ลูกนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมยังลูกนี้เขียวอยู่ ลูกนี้ยังเขียวอยู่
เอาจะเอาจักโลลูกนี่มันได้อยู่เดียวไอ้กินครับ
เอามา เอามามันบ่ทันถึงโล ได้อยู่ดอกโลแต่ว่าบ่นั่นดีมาโล มันลูกข้างๆกันนั่นก็ได้ โอเค เหลือ1 โล
โอ้นี่พอกินเลยกิน
พอกินก็เอาไว้กิน อันนี้ก็วันหลังก็2 วันก็กินได้เนี่ย ได้แล้วพี่น้อง กระแป้งน้ำอะไรเนี่ย น้ำฝน
น้ำมักข่อยตัว
น้ำหมักบอกคิดว่าน้ำฝน เอาเก็บฝรั่งค่ะ ได้โล
จบข่อยหายไปทำยังไง จบอันนี้นะอันบางๆน่ะ
เนาะจะวันเห็นขึ้นรถติดรถไปอยู่เนี่ยจะไปไว้ไหน ไอ้ละฝรั่งฝรั่ง รุ่นนี้ลูกโตมากเลยพี่น้อง <laughs> รุ่นโตมากเลยโอ้ เดี๋ยวต้องเอาไปล้าง รุ่นโต คู่แฝดดูโอ <laughs> ขอบคุณนะคะทุกท่าน มาชมฝรั่ง เก็บฝรั่ง เก็บฝรั่ง ให้ขาวเจ๊อะเลย นี่ก็ขาวเจ๊อะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ฝรั่งสวนเจ้ตุ่มพารวยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ